เองมากกว่าไม่ค่อย
มีคนดูบอก
ความชอบของเรา
คูจังเขินจนตัวแตก
แตกแล้ว
ตอนนี้โคตรแตกเลย
เขินตัวแตกแล้วทำไมหน้าช็อก
เดี๋ยวส่งให้ดู ทุเรศนะ อันนี้โคตรทุเรศเลยดูดิดูดูดูอันนี้
มันไม่มันแบบเกิน
นิยามของคำว่าเขินจนตัวแตกก็คืออย่างนี้เนี่ยนะคะ โคตรทุเรศเลย
มันคือแบบนี้เหรอเขินจนตัวแตก
แบบไม่เห็นหน้าแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เกลียดอ่ะ
เออ มันเหมือนแบบ1 พีอะ1 พี
หนึ่งวีเชื่อว่าตลกว่ะ เดี๋ยวเรามีแผนสำรองเรามีแผนสำรอง
คอนเทนต์เกิน
เรามี เรามีภาพคูจังแปะทับนะคะไว้เดี๋ยวดูขอบแล้วมันหายแตกเมื่อไหร่เดี๋ยวเอาลงให้นะ
เอาอะ <chuckles> หนูรู้สึกเหมือน Minecraft เลยว่ะตัวหนูอะมันแตกมากเลยเหมือน
เป็น
หนูมา โลก Minecraft อะรับไม่ได้
นอกจากภาพจะแตกแล้วเสียงก็แตกด้วยจริง
ทำไมอะ
ไม่รู้ ถ้ายังโผล่หน้าพอเธอโผล่หน้าออกมาแบบนี้ก็เห็นชัดเลยมันต่างกันแค่ไหนอะ เดี๋ยวลองโผล่หน้ามาดิ เหมือนแบบเหมือนร่างทรงอะไรสักอย่างอะน่ากลัวเดี๋ยวส่งให้ดูไหม
โหไม่ไหวอะไม่ไหว
ไม่ไหวจริงโอ๊ยตลก
Yeah, we are, fuck you. We are, fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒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 。